สดใส
เรื่อยๆค่ะ
ได้แบบนี้จะเรียกว่าได้หรือยัง
อ่า อะไรเลยนะคะ
ขึ้นกว่าเดิมไหมครับ
เอ่อคืบหน้าไหมอะคะจะว่าจริงๆมันก็ มันก็ต้องแบบ กำลัง กำลังเขาเรียกว่าอะไรกำลังกำลัง เรียนรู้เกี่ยวกับนิสัยของแต่ละคนมากกว่าค่ะคือมันก็เริ่ม เริ่มปล่อยความเป็นตัวเองออกมาทั้งคู่ไม่ว่าทั้งแบบพี่อาร์หรือแบบเจี๊ยบอะไรเงี้ยค่ะคงสักพัก
ต้องมีอะไรปรับกันเยอะไหมครับ
โหเยอะค่ะเยอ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 ะอยู่พอสมควรเพราะว่า เอ่ออย่างที่บอกว่ามัน มันเหมือนจะมีอะไรที่ที่ที่คล้ายกันแต่พอพอเวลาที่เราได้ดูที่รายละเอียดของใครสักคนหนึ่งเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะมันมันก็ต้องเห็นข้อที่แบบข้อแตกต่างข้ออะไรเงี้ยอยู่แล้วค่ะ
ส่วนมากเป็นนิสัยหรือว่าเป็นการใช้ชีวิต
เออ ก็ก็จริงๆมันเป็นแบบ เรื่องละเอียดอ่อนเล็กๆน้อยๆหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
เจี๊ยบค่ะข้อแตกต่างที่ว่านี่เราสองคนพอจะรับกันได้ไหมคะหรือว่ายังไง
ก็ก็ถึงบอกว่าคือช่วงนี้เจี๊ยบเจี๊ยบเองก็เพิ่งแบบปล่อยความเป็นเราอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เพิ่งแสดงออกถึงความเป็นเขาแล้วคงขอขออีกสักแบบสักแป๊บนึงดีกว่าจะอยากให้มันแบบ เออให้มันค่อยๆค่อยๆไปอะไรเงี้ยค่ะไม่อยากให้มันพลาด
เห็นว่ามีไปดูหนังจับไม้จับมือกันด้วยเออ
ไม่ได้เออ <laughs> คือวันนั้นเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปดูหนังแต่ว่าพอดีว่าวันนั้นเนี่ยไปงานเป็นวันเกิดของพี่นุ่นวรนุชแล้วก็ถ้าถ้ารูปที่หลุดออกมาใช่ป่ะคะ ไปงานวันเกิดของพี่นุ่นวรนุชแล้วก็กินข้าวเสร็จแล้วก็จะแยกย้ายกันแต่เจี๊ยบติดลมคุยไอ้ตรงนั้นมันมันมันเป็นวงเวียนลานจอดรถแล้วก็รถตู้พี่นุ่นเนี่ยมามามาจอดรอแล้วคงเป็นจังหวะแบบพี่อาร์ประมาณว่าเอ้ยไปได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเฮ้ยแบบไปไปไปได้แล้วอะไรเงี้ยแล้วแบบ ก็ยังงงว่า
มาได้ยังไง
มัน ก็ยังดูจากรูปแล้วก็ยังงงว่ามันมาจากแบบมาจากทางไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจี๊ยบกลัวคนจะมองไหมคะว่าแบบเอ้ยเราทั้งคู่ปากแข็งอะไรเงี้ยเพราะแบบมีภาพออกมายืนยันแล้วขนาดนี้เลยทีเดียว
กลัวคนจะมองไว้ไหมว่าปากแข็งอะคะ ก็มันมันห้ามไม่ได้อะค่ะแต่ละคนแต่ทีนี้ว่า เจี๊ยบเองก็แบบโตแล้วอะไรเงี้ยค่ะจะทำอะไรแบบมันก็ต้องคงต้องแบบรอบคอบหน่อยอะไรเงี้ยเจี๊ยบแต่เจี๊ยบกลับมองว่ามันก็ไม่ผิดถ้าเกิดสมมติว่าเจี๊ยบจะแบบ ไม่หนูก็ไม่อยากออกตัวแรงหรือแบบไม่อยากอะไรเงี้ยอย่างน้อยเราเป็นเราเป็นผู้หญิงเราก็ต้อง save ตัวเราเองบ้างอะไรเงี้ยค่ะมันก็ยัง
แสดงว่าก็อยากให้พี่อาพูดก่อน
คือไม่ใช่ไม่ใช่ขนาดนั้นแต่หมายหมายถึงว่าอย่างที่จะบอกว่าคือเนี่ยเจี๊ยบเองเจี๊ยบเองก็เพิ่งปล่อยของที่มันเป็นตัวเราอะไรเงี้ย
เออไปของ
เออนึกออกใช่ เขาเขาเองก็แบบเพิ่งแบบเริ่มจะซึมซับคือมันเพิ่งเพิ่งกล้าที่จะแบบเป็นตัวของตัวเองทั้งคู่อะไรเงี้ยค่ะ
คือถ้าครั้งหน้าเรียกว่าแฟนได้นี่คือต้องชัวร์แล้วใช่ไหมเจี๊ยบ
ก็ต้องรอไปก่อน โห ก็คง คงแบบอีกสักแบบสักพักใหญ่ๆอะค่ะเออจะว่า
แล้วตอนนี้ใช้สถานะอะไรดีคะคนรู้ใจที่สุด
ตอนนี้ ก็ยังก็ยังก็ยังเป็นเพื่อนกันนั่นแหละค่ะยังยังเป็นเพื่อนกันกันยังเป็นเพื่อนกันอยู่ <laughs> ทำไมต้องติดอ่าง <laughs> คือยังเออยังเป็นเพื่อนกันอยู่ค่ะแต่อย่างที่บอกว่าคือเจี๊ยบเองก็แบบขอเวลาหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
มีได้คุยได้อะไรกันไหมคะว่าสักประมาณอะไรเมื่อไหร่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้คุยอะไรเลยค่ะคือก็แค่แบบใช้ชีวิตทุกวันให้มันแบบมีความสุขที่สุดอะไรเงี้ยค่ะอย่างเวลาเราเราทำงานหรืออะไรเงี้ยเราก็อยากจะเต็มที่กับงานทำทำงานแล้วมีความสุขอยากให้เขาเรียกว่าอะไรอยากให้อะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตอะมันมันบวกไปในด้านที่ดีอะไรเงี้ยค่ะมากกว่าก็เลยไม่ได้แบบโฟกัสตรงนั้น